อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Ply&KhemToGo นะครับ อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ตลาดร่มหุบที่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับ ต่อไปนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อ้าวเดี๋ยวเราต้องเดินทางนะครับไป ต่อที่สถานีนะครับ วงเวียนใหญ่นะครับ โดยเดินทางจาก ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เดินทางไปที่ เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินนะครับ ไปลงบางหว้านะครับสายท่าพระนะครับ แล้วก็ไปต่อสายสีเขียวเข้มนะครับ เพื่อจะไปลงที่สถานีวงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็ เดินนะครับ หรือว่านั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยไปที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่เพื่อจะไปมหาชัยกันนะครับ แล้วมาดูกันว่า นะครับไปถึงมหาชัยแล้วต้องเดินไปทางไหนต่อนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ตลาดร่มหุบกันเย้นะครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่สถานีมหาชัยนะครับ ขึ้นรถไฟอีกแล้ว เมื่อกี้เกือบตกรถ รถไฟเที่ยวนี้ออกแปดโมงสามสิบห้านะครับ มาแปดโมงสามสิบสามพอดี เกือบไปเกือบไป เดินทางไปถึงจากสถานีวงเวียนใหญ่เนี่ยไปถึงสถานสถานีมหาชัยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง เราจะไปถึงมหาชัยกันประมาณ เก้าโมงครึ่งได้ เมื่อกี้เพิ่งลงรถไฟมาก็มาขึ้นรถไฟอีก สนุกมากเลยวันนี้ อ่าก็มาถึงแล้วนะครับกับสถานีมหาชัยนะครับ ต่อไปเราก็ออกจากสถานีนะครับ แล้วก็ตรงไปเลี้ยว เลี้ยวขวาบอกว่าไปท่าฉลอม ออกตรงมาเนี่ยก็จะเจอกับ ตลาดมหาชัยนะครับแล้วเราจะไปที่ต่อรถกันต่อไปต่อเรือนะครับ ตลาดมหาชัย โอ้เลี้ยวขวา ท่าฉลอม อ่านะครับก็ออกจากตลาดมหาชัยเนาะออกมาจากสถานีรถไฟรถรถไฟก็เจอตลาดมหาชัยแล้วเดินมาทางขวานะครับ เดินมาจนสุดทางด้านขวาเลยก็จะเห็นท่าเรือ ที่จะข้ามไปวัดฉลอมเนาะก็เสียตังค่าข้ามประมาณสามบาทตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือข้ามฟากแล้วนะครับ ข้ามฟากที่จะไปท่าฉลอมเพื่อจะไปขึ้นรถไฟ โดยเที่ยวนี้ก็รถไฟประมาณ สิบโมงสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบเก้านะครับ ก็มีเวลาเนาะ ก็ค่าเรือข้ามฟากก็ประมาณสามบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามฟากนี้ไป ฝั่งท่าฉลอมแล้วก็ไปขึ้นรถไฟต่อ อีกยาวไกล <laughs> แต่ว่าขากลับน่าจะขึ้นรถตู้กลับแหละ ครับออกจากสถานีรถไฟ เอ้ยออกจากท่าเรือบ้านฉลอมนะครับก็เดินไปสถานีรถไฟ บ้านแหลม อ่าเพื่อจะไปสถานีแม่กลองนะครับก็ออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถขึ้นสามล้อถีบก็ได้ยี่สิบบาทนะครับหรือว่าจะเดินก็ได้ นะก็แล้วแต่ชอบ มันจะมีป้ายบอกทางอยู่เนาะก็ออกมาจาก ท่าเรือก็เลี้ยว เลี้ยวขวานะเดินตรงไปเรื่อยจะมีป้ายบอกทางอยู่ นะครับใครชอบ นั่งสามล้อก็นั่งไปใครชอบเดินก็เดินนะครับไปเดินไปเรื่อยๆ อากาศร้อนจริงๆวันนี้ เดินไป อ่า รอบต่อไปสิบโมงสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ไปไหนเนี่ย สถานีอยู่ไหนแล้วเดินผ่านโรงเรียนด้วยถึงแล้วแล้วไฟ ซื้อตั๋วก่อน สิบโมงสิบ อ๋อตายแล้วชีวิต เออ ถึงแล้ว เออ อ่าครับได้ตั๋วมาแล้ว บ้านแหลมแม่กลอง เหนื่อยมาก อ๋อรอรถออกนะครับ นี่รถสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะไปแม่กลองกันตลาดร่มหุบ เดินทางกันด้วยรถไฟประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้แล้ว รอบที่ออกวันนี้เวลา สิบโมงสิบ ตอนนี้เวลา สิบโมงสี่นาทีเกือบตกรถไฟนะครับ สุดยอดไปเลย ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ
ขึ้นขบวนรถตรวจขึ้นขบวนรถเรียบร้อยครับขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถได้กำหนดเวลา สิบนาฬิกาสามสิบ สิบนาฬิกาสิบนาทีจะออกจากสถานีบ้านแหลมครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันบนขบวนรถบ้านแหลมแม่กลองนะครับที่จะเดินทางไป ตลาดร่มหุบนะครับ วันนี้เดินทางด้วยรถไฟยาวๆไปเลยนะครับก็เดินทางมาจากบ้านแหลมประมาณมีหลายเที่ยวนะครับที่เรามาเนี่ยประมาณ สิบโมงสิบนาที แล้วก็ไปถึง แม่กลองนะครับหรือว่าตลาดร่มหุบเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ วันนี้เรามากับน้องหนูแดงนะครับรถสีแดงรถสีแดงครับ เหนื่อยกันหรือยังยังไม่เหนื่อยนะครับ ตอนนี้ ตัวดำหมดแล้ว จะไม่ใกล้ไปใช่ไหม
ขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเข้าสู่สถานี ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำโดยครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขอความกรุณาให้ผู้โดยสารได้เดินขบวนรถลงให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้ว
Une heure pour y aller, une heure pour venir. La mineur, la mineur.
ถึงแล้วนะครับกับสถานีแม่กลองเดี๋ยวเราจะไป รอรถไฟวิ่งผ่านกันดีกว่านะครับตอนนี้รถไฟมาแล้วด้านหลังเราจะไปรถไฟนะครับเราก็เดินไปที่ ตลาดร่มหุบดีกว่าเดี๋ยวประมาณสิบเอ็ดครึ่งรถไฟจะออกจากสถานีนะครับ ครับเดี๋ยวเราข้ามไป ข้ามไปเพื่อที่จะไป รอรถไฟ คนโคตรเยอะเลย นี่ขนาดวันอังคารนะเนี่ย เร็วไปเร็วไปรอรถไฟดูดีกว่า นี่ก็เป็นตลาดนะครับตลาด ตลาดรถไฟ เดี๋ยวมารอรถไฟ เดี๋ยวเราก็จะเดินมารอรถไฟกันนะครับให้รถไฟมันออกแล้วเราก็จะดูว่าเมื่อกี้ความรู้สึกด้านบนกับด้านล่างมันแตกต่างกันหรือเปล่า เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาในตลาดกันแล้วก็จะไปดูรถไฟกัน
We can if you want, you know, to keep one. Yeah, but that's gonna be like uh, yeah, somewhere like.
ด้านหลังก็จะเป็นตลาดแล้วก็รถไฟ อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตลาดร่มหุบนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็รถไฟก็ผ่านไปแล้วเนาะแต่ก็เดินดูว่าในตลาดมีอะไรบ้าง อันนี้มีแต่ฝรั่งกับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย รถไฟก็จะมีประมาณ หลายเที่ยวนะครับก็ประมาณเจ็ดแปดเที่ยวได้ แต่ว่าต้องดูเวลาเนาะมีเที่ยวไปเที่ยวกลับ เพราะว่าสถานีที่เรามาเป็นสถานีแม่กลองมันจะเป็นสถานีสุดสาย ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศพริกปลาทู พวกอาหารสด ปลาสดนะ
ห้าสิบแปดสิบร้อยเดียวจ้าดูก่อนนะจ๊ะ
เดินหาอะไรกินกันดีกว่า